แซ่บอยู่บ่หวน
แซ่บอยู่ค่ะป๊า
โอ้ย ตั้งใจกินขนาดเนาะ
ป๊า ป๊า ขอไม้จิ้มฟันให้แหน่จ้า
อันเถ้าแก่ขอไม้จิ้มฟันแหน่ครับ ฮะ มันเบิดแหม เอา ไม้จิ้มฟันเบิด
มันเบิด แม่น มื้อวานก็ใช้อันนี้นะ